สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Earth YT YouTube นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟsistar แบบใหม่เลยนะครับ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเปลี่ยนแบบใหม่ก็เป็นเซิร์ฟแนวเอาชีวิตผจญภัย PVP คล้าย WarZ แต่ตายของไม่ตกนะครับ เซิร์ฟใหม่เซิร์ฟชื่อเซิร์ฟใหม่น่าจะชื่อ R นะครับ ไม่แน่ใจ เราลองไปทัวร์กันครับ ไปทัวร์กัน นี่ก็จะเป็นเวลมั้งครับ จะมีเวลพลเมือง เวลนักรบ เวลผู้กล้า เวลตำนาน เวลเทพสูง เทพสงฆ์ เมื่อถึงระดับ 5 ของยศนั้น ติดต่อรับที่แอดมิน ของที่จะได้แล้วแต่ยศที่ผู้เล่นใช้อยู่ มันก็จะมีอัพเวลนะครับ อัพเวลกดไปนะครับ ผมไม่มีเงินผมเลยไม่กดนะครับ นี่ก็วาร์ปนะครับ วาร์ปสร้างบ้าน clan สร้างกิลด์ดูรายละเอียด สมัครเข้ากิลด์ไปดูนะอ๋อ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ มีวาร์ป spawn กลับไป spawn นี้ก็วาร์ปไปสร้าง home clan นี่ก็วิธีห้าง clan ลบ clan เซิร์ฟ เชิญเข้า clan เชิญเพื่อนนะครับ ออกเตะคนออกจาก clan แล้วก็เซตจุดบ้าน clan ครับ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับ เราก็กลับ spawn กันนะครับต่อไปไป shop ของกินก็ shop ชุด ซื้อ diamond ขาย diamond นะครับ อันนี้ก็สะสมในแอดมินให้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียด แล้วก็เก็บไว้แลกของครับ เดี๋ยวผมไปเอาก่อน เราไปดู ช็อปชั้นบนกัน ตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จ อันนี้ก็ มี ขายพวก ตกแต่งบ้านนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ